การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดพังงา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา องค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วง สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงา จัดงาน Bangsak Beach Festival 2023 ระหว่างวันที่ 2-4 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 22 น.บริเวณหาดบางสัก ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาโดยมีนายพจน์ หรูวรนันท์ ปลัดจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
2จัดขึ้นมาอีกครั้งนะก็เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยว เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาเที่ยวหาดบางสักของจังหวัดพังงามากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดพังงาทำให้เกิดรายได้ในท้องถิ่นจากภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเช่นธุรกิจโรงแรมที่พักขนส่งร้านค้ารวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์กิจการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาให้ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น
กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย SUP Training กิจกรรมการสอนและเล่น SUP การออกบูธอาหาร ทั้งอาหารพื้นถิ่น อาหารทะเล ขนมพื้นบ้าน คาราวาน food truck ให้ทุกคนมาชิม ชิลกันสบายๆในบรรยากาศริมทะเล อีกทั้งยังมีการแสดงจากนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ พร้อมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย ทั้ง Serious Bacon Rooftop หนิง The Voice Only Monday และเซฟบูเชตอีกด้วยขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมชิม ชิล และชมการแสดงสุดสนุกในงาน Bangsak Beach Festival 2023 ระหว่างวันที่ 2-4 มิถุนายน 2566 บริเวณหาดบางสัก ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ภาสุรัตน์เจียมสายใจ สวท.ตะกั่วป่า รายงาน